สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครู Nsai นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร เราจะมาตามหาอะไร แล้วเราจะเจอไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจะเจอไหมนะ ติดตามครู Nsai ด้วยนะ มาเริ่มตามหากันเลยดีกว่านะคะ มาดูกันซิว่าอะไรหายไป นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องสระเหมือนเดิม และนักเรียนเห็นไหมว่ามีสระตัวใดตัวหนึ่งหายไป และมีเครื่องหมายคำถามว่ามันคือสระตัวอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนรู้ไหมนะ จะตอบคุณครูได้ไหมว่ามันคือสระอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ สระตัวที่หายไปหรือสระตัวต่อไปก็คือ สระอีนั่นเอง เราไปตามหากันเลยดีกว่าว่ามันหายไปไหน ไปกัน
เมื่อถึงเวลาเรามาตามหาตัวสระที่มันหายไปกันอยู่ไหนนะ ไม่ใช่นะคะตัวนี้คือสระอะนะคะเรามาตามล่ากันต่อนะคะเราจะต้องตามจนกว่าเราจะเจอว่าสระที่หายไปคือตัวอะไรนะคะ เป็นลักษณะแบบไหนนะสระอีเนี่ยเจอไหมเหมือนคุณจะเห็นอะไรแว๊บๆใช่ไหมเขียวๆสระอะไร ไม่ใช่นะคะคือสระอีนะคะเราไปตามกันต่อเลยดีกว่า เรามาตามล่ากันต่อนะคะเราต้องตามให้เจอเราถึงจะได้รู้ว่าสระอีมันเป็นลักษณะแบบไหนมันเป็นตัวยังไง
เป็นยังไงกันบ้างคะ ในที่สุดเราก็เจอสระอีแล้วนะคะ แล้วเมื่อสระอีไปอยู่บนพยัญชนะ จะอ่านออกเสียงว่าอะไรไปกัน กอไก่ กออีกี จอจาน จออีจี ดอเด็ก ดออีดี ตอเต่า ตออีตี บอใบไม้ บออีบี ปอปลา ปออีปี ออ่าง ออีอี ออีอี กออากา อีกา ตออาตา ดออีดี ตาดี เอาละค่ะ มาเริ่มอ่านไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี ออีอี กออากา อีกา ตออาตา ดออีดี ตาดี ติดตามเป็นกำลังใจให้ครูทรายได้ที่ YouTube Nsai ขอบคุณมากค่ะ